โอ้ยสายแล้วว่ะอุตส่าห์นัดครูตั้งนาน สายตลอดเลยนี่เราขอเอ้ยคุณครูครับผมขอโทษครับผมมาสายอ่ะ
มาสายไม่เป็นไรครั้งแรกนะ
ครับเฮ้ย แก ไอเด็กใหม่แกมาอีกแล้วเหรอเกลียดแกแกจ้า ร้อนตูด
เป็นอะไร
ไม่ เอ่อ
ไม่หรอก
เอ่อ
อุ๊ยอุ๊ยเจ็บ
นักเรียนระวังดิ คุณครู
โอ้หัวหาย
คุณครู คุณครูบุรุษเอ้ย
หนึ่ง อ่ะจื้ย
เออเดี๋ยวนะ
กลับมาได้ยังไงเนี่ย
โอ้นักเรียนจะเป็นพลังวิเศษของเผ่ามนุษย์นะก็ คุณครูเคยสอนไปแล้วทำไมแกไปจับเนี่ยผมขอโทษครับครู
หนูจำได้ค่ะ
แต่ตอนนี้ ผมจำไม่ได้อะนี่คือแผนที่ แล้ว
โอ๊ย ฝนตกแล้วค่ะ
โอ้ฝนตกอีกแล้วอ่ะอาจารย์ต้องทำยังไงอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะฝนให้มันหยุดตกให้โอ้มาลักกึกกีมาลักกึกกีมาลักกึก
อุ๊ย ทำไมล่ะ
โอ้มาลักกึกกีมาลักกึกกีมาลักกึกกีเปี้ยง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้านิดเก้าหน่อยเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คุณครูครับ คุณครูตกเลขเปล่าใช่
เฮ้ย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 อยู่ใต้ต้นไม้
เฮ้ย โอ้ยอาจารย์ ทำไมอาจารย์ติดอย่างนี้โอ้อยู่แล้วอ่ะพ่อแม่พี่น้อง จะติดลิขสิทธิ์อ๋อไม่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 ไปแล้วไปแล้ว เธอไม่เคยระวังเลย กากจริงๆเลย
ก็พอ ก็พอถ้าเข้ามาเราก็ถูกตรงนี้สิ
เออใช่ ไม่ไม่ยังอะไรได้คิดไปเพราะแต่เออ
นี่ตีฉันทำไม
นักเรียนใจเย็นนักเรียนใจเย็น
ก็มันตีหนูก่อนน่ะ
ช่างเหอะน้องหัวนักเรียนตอนนี้คุณครูอ่ะมีพลังวิเศษอ่ะ คือคุณครูจะให้นักเรียนอ่ะ คือวันนี้จะมาตั้งแคมป์ใช่ไหมล่ะนักเรียน
คุณครูคะหนูมีอะไรจะถามค่ะ
พูดมา
คุณครูทายมาว่าหนูกับคนนู้นอยู่เผ่าอะไรมั้งคะ
เขาขี้มั้ง
เอาดีๆค่ะครู
ไม่อ่ะ ไม่อยากรู้ ก็นักเรียน
หนูไม่ใช่เผ่ามนุษย์แน่นอน
นักเรียนอ่ะอยู่เผ่ามนุษย์เพราะนักเรียนถูกเลี้ยงมาด้วยมนุษย์ใช่เฮ้ยมันบ้าจริงเลย
ก็บอกแล้วไงว่าเราไม่ได้อยู่เผ่ามนุษย์
ถึงเป็นบ้าเนี่ยโอ้นี่ฟาดหนักปั้มดีเราระเบิดหมดเลยนะ
คุณครูไม่รู้จักพ่อแม่หนูซะแล้วนะ
ไปไกลๆเลย
ตบเลย
อ่าอ่าหาเรื่องอ่ะ
เฮ้ย เมื่อวานฉันได้กิฉันได้ยินแกกรี๊ดดังลั่นเลย แกเป็นอะไร
อ๋อเดี๋ยวนายไปคุยกับเราที่เต็นท์แล้วกันนะโอเคนะ
โอเค
ตามมา เดี๋ยวเดี๋ยวเต็นท์ใจออกไป อ้า เออเราเล่นเราเล่นเราเข้ามาเข้ามาเข้ามา คือมานี่มานี่มานี่มามามา
อะไรอะไร
คือเมื่อวานอะเราอะไปที่เออ เมื่อวานเราฝันเห็นเอ่อหัวหน้าที่ชื่อว่า
นินจาหรือเปล่า
ใช่ใช่มันคือดิจานะมันมันบอกว่าเขาอะจะเผาราชาปีศาจ ฉันบอกว่าเขาบอกเขาบอกว่าฉันอะเป็นลูกของราชาปีศาจ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่เขาบอกแบบนั้นแล้วเขาฉันก็ไม่เชื่อแล้วเขาก็ให้เฮ้ยมานี่ก่อนเธอที่จังเรา
เธอ มันคือของจริง
ทีนี้เราไม่แล้วเขาก็บอกว่า
เขาแม่ฉันบอกมาว่า
อย่าพูดแซวเดี๋ยวมันมารยาทเสีย
<laughs>
เข้าใจไหม
ฉันจะบอกอะไรให้ฟัง
อ่ะ
คือแม่ฉันบอกมาว่า ถ้านินจาเข้าฝันนะ เขาจะบอกว่าคนนั้นนะคือราชาปีศาจ
ใช่เหรอ
นั่นแหละคนนั้นคือราชาปีศาจ
เออเธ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 อ
ว่า
คือเขาบอกว่าฉันอะ คือเขาบอกอีกว่านะฉันอะเขาให้ดาบฉันมาด้วยเป็นดาบสีดำๆอะเธอเป็นดาบสีดำๆที่เหมือนกับ อะไรนะ ที่เขียนที่มันเธอแต่ที่มันกับบทเรียนที่ครูสอนอะ
เดี๋ยวนะ อันนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพื่อนของฉันนะ
เฮ้ยมันมีห้องหญิงนี่หว่าจะเข้าหรือไม่ อืม
อันนี้หรือเปล่า เดี๋ยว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 นะ แป๊บนึง
ทำไมเธอช้าจังอ่ะ
โอ๊ย มันต้องดูของยาก อันนี้หรือเปล่า
ไหน ใช่ใช่เธอแต่มันไม่มีเรื่อง
เราไปเจอมาตรงบ้านแก
แต่มันอย่างที่ใจฝันฉันมันไม่มีเรืองแสงอะ
ไม่
ของเล่นเหรอ
ไม่ใช่ของเล่นอันนี้ของจริง
อ่าเออ
ออกไป เราจะเอาเข้าไปเก็บ
เออเดี๋ยวฉันไปทำธุระส่วนตัวหน่อยใช่ไหม คุณครูครับ อะไรนักเรียนคือว่า คือว่าอาจารย์ผมอยากฟังเรื่องเล่าสยองสยองอะครับสยองอะสยองอะสยองเว้ยนักเรียน
ไม่ได้นะนักเรียน เพราะเราอยู่ในป่า
สามารถฟังได้ ถ้าตั้งใจฟัง มานักเรียนคุณครูจะเล่าให้ฟัง
ครูคะหนูขอเรื่องเป็ด Siren Head ได้ไหมคะ
เออไปนั่งที่ไป อ๋อได้ได้ได้นักเรียนเข้าใจแล้ว ทำไมเธอชอบเป็นแบบนี้ฮะเห็นไหมฉันถูกไฟฉันยังไม่เป็นไรเลย
ไปเซ่
เห็นไหมเห็นไหมให้ผูกไฟมันจากฉันยังไม่เป็นไรเลย อ่ะ เออคือว่าเรื่องมันมีอยู่ว่ามีนักเดินทางสามคน ได้เข้าไปในป่าแล้วก็เจอกับ Siren Head ตอนแรกเขาคิดว่าลำโพงธรรมดาแต่เขาแล้วกลับเจอ ยืดออกมา เฮ้ยน่ากลัวอาจารย์นะ อาจารย์ทำไมอาจารย์ชอบเล่าเรื่องแบบนี้อ่ะ โอ้คือว่า
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นี่ก็ใกล้จะมืดแล้วนะนักเรียนใครมีนาฬิกาบ้าง
หนูค่ะ
กี่โมงกี่ยามมันนี่
หกโมงครึ่งค่ะ
โอ้ใกล้จะมืดแล้วนี่นะ หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะ
หกโมงเย็นค่ะ
โอเคก็จะมืดแล้วนักเรียนก็ไปนอนได้แล้วนะ
ค่ะ
ได้ครับเธอไปนอนดีกว่าไป
ไปไปไป
ไปไปนอนไป ไปนอนไป
แกก็ไปนอนห้องแกสิ
อ้าวเอ้ยนึกว่าในห้องเราไปละ
ดูดีกว่าครูเก็บอะไรไว้ให้
โอ้ยติดหัว
อุ้ยผิดอัน
อ๋อวันนี้ก็เหนื่อยมาพอแล้วเดี๋ยวฉันนอนดีกว่า อืม
อืมอืม
ซ้ำ
ลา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 โอ้อืมเอาอะไร ไปดีกว่า คุณครูคะขออนุญาตออกไปดูดาวค่ะ
ได้เลยนักเรียน
ลาลา ช่วยด้วย
เออนักเรียนเป็นไร
ช่วยด้วย
นักเรียนรีบวิ่งกลับมาเร็ว อ้า โอ้เมื่อกี้ฝันถึงเรื่องอะไรเนี่ยเออเออเจ้าแก อีกแล้วเหรอ
ใช่
แกต้องการอะไรอีกแล้ว
แก แก
แกอะไรที่ยังไม่แก่
แกแก่แล้วหรือไง
ฉันยังไม่แก่ฉันหนุ่ม และหล่อเท่
หลงตัวเอง
ไม่ได้หลงตัวเองแต่หลง แต่หลงตัวเองอะแหละความจริงอะ
ท่านพ่อแกละ เสียแล้วนะ
ไม่ เดี๋ยวนะ
แกจะเสียไปพร้อมกับท่านพ่อของแก
เดี๋ยวไป อ้ายเฮ้ยเดี๋ยวนะหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน
แก เฮ้ย ไม่หล่น
แก เอาข้าจะทำไม
อ้า
จะฆ่าแก อ้า